皆さんこんにちは。
こんにちはสวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่กำลังจะเลือกแผนการเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ปีการศึกษา 2564 นี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูดาราการเจริญจิตนะคะ เป็นคุณครูสอนวิชาภาษาญี่ปุ่นค่ะ
และคุณครูนะคะ ครูพิมพันธ์มโนมัยนฤนาถค่ะ เป็นคุณครูสอนภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราทั้งสองคนนะคะจะเป็น ครูผู้สอนภาษาญี่ปุ่นในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ตลอด 3 ปีนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนมั่นใจได้เลยค่ะว่าจะเจอกับเราสองคนที่น่ารักแบบนี้แน่นอนค่ะโอเคนะคะลำดับต่อไปนะคะเราก็จะขออนุญาต ให้ดูโครงสร้างรายวิชานะคะที่เป็นรายวิชาของแผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นของเรานะคะ ซึ่งวิชาหลักๆของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 วิชาด้วยกันนะคะ ก็คือวิชาแรกก็จะเป็นวิชาภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานนะคะ ซึ่งจะมีจำนวน 1.5 หน่วยกิตนะคะ เรียนทั้งหมด 3 คาบต่อสัปดาห์นะคะ เนื้อหาหลักก็จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของไวยากรณ์ โครงสร้างของรูปประโยคต่างๆ ในระดับชั้นต้นนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นวิชาอ่านเขียนนะคะ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นอ่านเขียนนั้นนะคะ ชื่อวิชาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการเน้นทักษะการอ่านและการเขียนนะคะ มีจำนวน 1 หน่วยการเรียนนะคะ 2 คาบต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็วิชาที่ 3 ค่ะก็คือวิชาภาษาญี่ปุ่นฟังพูดนะคะ จะอยู่ใน 1 หน่วยกิต 2 คาบต่อสัปดาห์เช่นกันนะคะ วิชานี้จะเน้นเรื่องของการพูด การฟัง การสนทนา การใช้สำนวนต่างๆ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันและในโอกาสต่างๆ อย่างเหมาะสมนะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยก็จะเรียนรวมแล้วทั้งหมด 3 วิชาเนี่ย 7 คาบต่อสัปดาห์ด้วยกันค่ะ นะคะนอกเหนือจากโครงสร้างรายวิชาที่เราได้ทราบกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ในแผนการเรียนค่ะ ทาง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศในส่วนของแผนกวิชาภาษาญี่ปุ่นนั้นนะคะ เราเล็งเห็นความสำคัญว่านักเรียนเนี่ยไม่ควรจะรู้เพียงแค่ตัวภาษาเพียงอย่างเดียว เราควรจะได้มีการรู้ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ เป็นทักษะเพิ่มเติมให้กับนักเรียนด้วยนะคะ ในส่วนแรกนะคะจะเป็นกิจกรรมเสริมความรู้แพทภาษาญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าแพท 7.3 นั่นเองนะคะ ในส่วนนี้เนี่ย ในแผนกภาษาญี่ปุ่นของเราเนี่ยก็จะมีการสอนติวเสริมความรู้ในเรื่องของข้อสอบแพทที่นักเรียนจะต้องใช้ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ในส่วนนี้เราก็จะแนะนำเรื่องของเทคนิคการสอบตัวอย่างข้อสอบเนื้อหาต่างๆนะคะ ที่จะออกอยู่ในข้อสอบแพทที่นักเรียนจะต้องไปสอบนะคะ ส่วนนี้เราก็จะมีทั้งวิทยากรภายนอก และก็มีทั้งคุณครูเนี่ยเป็นผู้สอนเองด้วยนะคะ อันที่2นะคะก็จะเป็นโครงการยกระดับความรู้ภาษาต่างประเทศสู่มาตรฐานสากลนะคะหรือว่าเป็นการสอบ JLPT นะคะซึ่งเป็นการสอบวัดระดับความรู้ภาษาญี่ปุ่นเทียบเคียงกับมาตรฐานสากลในส่วนนี้นะคะภาษาญี่ปุ่นของเราเนี่ยเราก็จะเริ่มให้นักเรียนเนี่ยสอบวัดระดับความรู้ในระดับชั้นต้นซึ่งจะเริ่มจากระดับ N5 เรื่อยไปจนถึง 4 3 2 1 นะคะจนถึง N1 นั่นเองนะคะนักเรียนจะเริ่มสอบวัดระดับในระดับชั้นม.5 ในระดับ N5 นะคะแล้วก็เมื่อนักเรียนผ่านในระดับ N5 แล้วก็จะ ไปต่อในระดับ N4 ในระดับชั้นม.6 นะคะในส่วนนี้ ในตัวโครงการนะคะก็จะมีคุณครูคอยเสริมความรู้ตรงนี้ให้ในชั่วโมงกับนักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้สบายใจได้เลยว่าเราไม่ได้ปล่อยให้นักเรียนไปสอบโดยไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้อะไรเลยไม่ได้เรามีการติวให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่3ค่ะก็คือกิจกรรมค่ายภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะในส่วนนี้นะคะโรงเรียนเราก็มีส่วนร่วมกับศูนย์พัฒนาเครือข่ายพัฒนาการเรียนการสอนภาษาญี่ปุ่นนะคะของสพม.1 นะคะซึ่งโดยมีโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์เนี่ยเป็นศูนย์ดูแลหลักของเรานะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนเราเนี่ยก็จะได้ส่งนักเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมค่ายในทุกๆปีนะคะประมาณ10คนนะคะบางปีก็ได้ถึง20คนเลยนะคะอันนี้ก็อยู่ที่ในแต่ละปีที่จะมีการจัดกิจกรรมขึ้นนะคะหัวข้อในการจัดกิจกรรมค่ายเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปในทุกปีนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อนักเรียนเข้าค่ายในระดับเขตพื้นที่แล้วเนี่ยถ้า มีโอกาสต่อยอดเราก็จะส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมค่ายในระดับชาติในระดับที่เป็นค่ายอินเตอร์ค่ายนานาชาตินะคะซึ่งเด็กเราเนี่ยก็ได้เข้าร่วมทุกปีนะคะแล้วก็ได้แสดงออกศักยภาพทางภาษาญี่ปุ่นร่วมกับเพื่อนๆโรงเรียนอื่นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ สำหรับกิจกรรมที่นอกเหนือจาก3อย่าง3รายการเมื่อสักครู่ที่ได้แจ้งไปนะคะก็จะมีกิจกรรมหลักที่ทางแผนกภาษาญี่ปุ่นเราเนี่ยได้ร่วมกับโรงเรียนแล้วก็ร่วมกับกิจกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะก็คือกิจกรรมภาษาสู่สากลนั่นเองนะคะเป็นกิจกรรมที่นำเสนอความรู้ด้านการใช้ภาษาการใช้สำนวนต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะเกิดขึ้นในสถานการณ์ในบ้านเมืองณตอนนั้นอย่างเช่นการเลือกตั้งสสสวเรียกว่าอะไรในแต่ละภาษานะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเราก็ภาษาญี่ปุ่นเราก็ไปร่วมกับภาษาอังกฤษโดยนักเรียนศิลป์คำนวณนะคะแล้วก็ไปร่วมกับนักเรียนภาษาจีนนักเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะโดยนักเรียนเราเนี่ยก็จะไปร่วมกับ3ภาษานี้แล้วก็นำเสนอความรู้คำศัพท์สำนวนโดยทำกิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้านะคะอันนี้เราก็ทำกันมาเป็นปีที่3แล้วนะคะก็ได้รับ การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะโดยความสามารถของนักเรียนเราเองค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ นอกเหนือจากเราร่วมกับกลุ่มสาระแล้ว ในส่วนของแผนกวิชาภาษาญี่ปุ่นเราเองเนี่ยนักเรียนของโรงเรียนเราเนี่ย3ระดับเนี่ยค่ะมีความผูกพันมีความสามารถนะคะในการที่จะคิด create กิจกรรมต่างๆ ร่วมกันนะคะ ในรายละเอียดของกิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรคุณครูพิมพันธ์ เล่าต่อเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ กิจกรรมวัฒนธรรมญี่ปุ่นของเรานะคะ อย่างที่คุณครูดารากันได้กล่าวไปนั้น กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่ร่วมกันระหว่างพี่ม.6 ม.5 และน้องม.4 ได้ทำร่วมกันเลยค่ะ กิจกรรมมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ปีนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าฮานะมัตสึริฮานะมัตสึริคือกิจกรรมอะไร เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับดอกไม้ในประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมหน้าเสาธงนั้น ก็จะเป็นการ แนะนำดอกไม้ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีการเล่นละครพื้นบ้านที่เกี่ยวกับดอกไม้ในประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีการเต้น ร่วมกันระหว่างพี่น้องด้วยค่ะ เขาก็จะรักกันแล้วก็ได้ซ้อมร่วมกันด้วยค่ะ ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในช่วงพักกลางวันค่ะ ในวันที่เรามีทำกิจกรรมวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ นักเรียนของเราในแผนภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะได้มาทำกิจกรรมออกซุ้มร่วมกัน ซึ่งมีซุ้มอะไรบ้างนั้น ซุ้มแรกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนี่เลยค่ะ เป็นป้ายแนะนำความรู้หรือเป็นแจกแจงให้ฟังว่าญี่ปุ่นเนี่ยดอกไม้มีอะไรบ้าง เป็นดอกไม้อะไร เป็นดอกไม้แบบไหน และก็ยังมีตอบคำถามด้วยค่ะ ตอบคำถามแบบทดสอบเล่นเกมกับพี่ๆ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยนะคะ นักเรียนทุกคนในโรงเรียนเราสามารถร่วมกันได้เลยค่ะ นอกเหนือจากตอบคำถามแล้ว เราก็ยังมีการ นี่ค่ะ มีอาหารญี่ปุ่นให้ทุกคนได้ชิมกันด้วยในแต่ละปีก็จะเปลี่ยนไปยกตัวอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นโซบะนะคะ ที่อาจจะคุ้นเคยกันในชื่อโซบะเย็นนั่นเอง แล้วก็หรือจะเป็นอันนี้ ไดฟุกุนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองอย่างทำโดยนักเรียนเรียนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นกับเราทุกคนเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ในแผนภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ นักเรียนโรงเรียนเราชื่นชอบกิจกรรมนี้มาก ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลย ซึ่งนั่นก็คือกิจกรรม BR Cosplay Contest ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนสามารถแสดงความสามารถที่ตัวเองมีอยู่ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ โดยการทำอะไรดีคะ แต่งชุดคอสเพลย์เลยค่ะ ที่นักเรียนชื่นชอบมาประกวดกันได้ ซึ่งในแต่ละคนก็จะมีความชอบในแต่ละการ์ตูนแตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งเราก็สามารถเอาออกมาโชว์ได้เลยแล้วทุกคนก็จะว้าวอย่างนี้เลยค่ะ
เยี่ยมไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ
นอกเหนือจากกิจกรรมคอสเพลย์แล้วนะคะ อีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญของกิจกรรมของแผนการเรียนของเราเลยก็คือกิจกรรมที่เราเข้าร่วมกับโรงเรียนนั่นเองคือเบญจมาราชาลัยนิทัศน์นะคะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะ เราก็จะไปออกซุ้มค่ะ ซุ้มของเรามีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นนี้เลยค่ะ การใส่ชุดยูกาตะค่ะ เห็นไหมคะน่ารักมากเลยคือเป็นกิจ
ใส่โดยนักเรียนเราเองเลย
ใช่ค่ะนักเรียนของเราก็จะเป็นคนที่ไปสวมใส่ให้ได้เลย คือในกิจกรรมนี้นักเรียนทุกคนสามารถเข้ามาใส่ชุดยูกาตะได้เลยค่ะ ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนี่ค่ะ ป้ายนิเทศให้ความรู้ค่ะ เราจะมาสนุกอย่างเดียวไม่ได้ เราก็ต้องมีความรู้นิดนึงความรู้ของเราก็จะแล้วแตกต่างกันไปในแต่ละปีอีกเช่นกันแน่หรืออีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นี้เลย อาหาร ดูอันนี้คือยากิโซบะค่ะ โดยทำโดย หายไปเลย
เอาใหม่
ยากิโซบะนี้เราจะทำโดยนักเรียนของเราเช่นกันค่ะ โดยการฝึกฝนมาแล้วอย่างดีตวงสูตรมาแล้วรับรองว่าอร่อยแน่นอน ค่ะ
ค่ะและนอกเหนือจากกิจกรรมที่นักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำได้ฝึกได้สาธิตรวมถึงการจำหน่ายให้ผู้คนได้ ลองชิมดูนะคะก็เป็นเสียงตอบรับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็พูดถึงนะคะเวลาที่โรงเรียนเรามีการจัดกิจกรรมของภาษาญี่ปุ่นขึ้นนะคะแต่ว่านอกเหนือจากการจัดกิจกรรมเหล่านี้แล้วเนี่ยค่ะเรายังมีการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาศักยภาพนักเรียนนะคะโดยการส่งนักเรียนเนี่ยเข้าร่วมแข่งขันในกิจกรรมแล้วก็รายการต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภายนอกของสถาบันและองค์กรต่างๆของรัฐนะคะอย่างเช่นการแข่งขันทักษะภาษาญี่ปุ่นของสพทนะคะซึ่งจะจัดในระดับเขตพื้นที่การศึกษาก่อนแล้วก็ดำเนินเรื่อยไปจนถึงระดับชาติซึ่งในทุกปีมีเด็กของเราที่อยู่ในศิลป์ภาษาเนี้ยนะคะภาษาญี่ปุ่นเราเนี่ยเข้ารอบถึงระดับชาติทุกปีเลย
ยอดไปเลย
นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการแข่งขันเพชรยอดมงกุฎภาษาญี่ปุ่นนะคะซึ่งเป็นการแข่งขันในระดับนานาชาตินะคะซึ่งมากันจากการแข่งขันจากทั่วประเทศเลยนักเรียนของเราเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลชมเชยในการเข้ารอบ100คนสุดท้ายอะไรเงี้ยค่ะนักเรียนเราก็สามารถที่จะคว้ารางวัลมาได้นะคะ
เก่งมากๆเลยค่ะ
รวมถึงการแข่งขันในเสริมทักษะของตัวเองในเรื่องของการแสดงละครค่ะละครสั้นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยโรงเรียนเบญจมราชาลัยเราเนี่ยเข้ารอบสุดท้ายทุกปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่าเด็กๆของเรามีศักยภาพในการแสดงออกแน่นอนค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีเรื่องของการแข่งขันระดับชาติอีกรายการหนึ่งนะคะที่โรงเรียนเราและแผนกภาษาญี่ปุ่นเราภาคภูมิใจมากก็คือการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมภาษาญี่ปุ่นนะคะซึ่ง เป็นการแข่งขันที่มีทักษะที่หลากหลายมากๆนักเรียนเราก็ได้รับเหรียญทองกันแทบจะทุกรายการเลยค่ะแล้วก็ในรายการที่ไปต่อในระดับชาติเนี่ยก็จะมีการพูดเพื่ออาชีพแล้วก็ละครสั้นภาษาญี่ปุ่นนะคะ
ใช่
ซึ่งเราก็ได้เหรียญทองมาทุกปีเช่นกันค่ะ
ค่ะ
รุ่นพี่ศิษย์เก่ามาให้คำแนะนำกับนักเรียนต่อไปนะคะค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนรับข้อมูลตรงนี้ไปพิจารณานะคะคุณครูทั้งสองท่านยินดีต้อนรับนักเรียนเสมอค่ะ
皆さんこんにちは。私はฝ้ายです。
私もฝ้ายです。
สวัสดีค่ะทุกคน พี่ชื่อฝ้ายนะคะ
พี่เองก็ชื่อฝ้ายเหมือนกันค่ะ พวกเรามาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/8กันนะคะ วันนี้พวกพี่จะมาแนะนำเกี่ยวกับสายศิลป์ภาษาญี่ปุ่นให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าแผนการเรียนภาษาญี่ปุ่นของเราเรียนกันยังไง วันนี้พี่ฝ้ายและพี่ฝ้ายจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ
สำหรับสายศิลป์ภาษาญี่ปุ่นของเรานะคะ เราไม่ได้เรียนแค่ภาษาอย่างเดียวนะ แต่ว่าเราอ่ะจะได้เรียนวัฒนธรรมของญี่ปุ่นด้วย อย่างเช่น การเขียนพู่กัน การพับกระดาษโอริกามิ และการละเล่นแบบญี่ปุ่นค่ะ
ใช่ค่ะ และในทุกๆปีเนี่ยโรงเรียนเราก็จะมีการจัดกิจกรรมวันสำคัญของประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยนะ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยก็จะจัดไม่เหมือนกัน และที่สำคัญนะคะ เรายังได้เรียนภาษาญี่ปุ่นกับคุณครูชาวญี่ปุ่นอีกด้วยนะ คุณครูเนี่ยเป็นกันเองแล้วก็ใจดีมากๆเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่คุณครูชาวญี่ปุ่นแค่ท่านเดียวนะ ที่ใจดีและเป็นกันเอง แต่ว่าคุณครูทั้งสองท่านของเราอ่ะ ก็ใจดีสุดๆด้วยนะ แล้วก็เวลาที่เรามีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรอ่ะ เราก็สามารถนำไปปรึกษาคุณครูได้เช่นกันนะ คุณครูเนี่ยก็จะตอบคำถามเราทุกข้อเลย แล้วในบางครั้งอ่ะ เราก็จะได้เรียนภาษาญี่ปุ่นจากอนิเมะและละครญี่ปุ่นด้วยนะ เป็นไงบ้างคะ เริ่มสนใจกันแล้วล่ะสิ ว่าแต่พี่ฝ้ายคะทำไมพี่ฝ้ายถึงเลือกเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นเหรอ
เพราะว่าเราอ่ะชอบดูอนิเมะญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยภาษาญี่ปุ่นอ่ะมันดูน่ารักดีนะ
เหมือนเราเลย คือเราอ่ะชอบดูอนิเมะใช่ไหมเราก็เลยมาเรียนภาษาญี่ปุ่นตรงนี้ด้วย แล้วเราก็คิดว่าเราสามารถนำภาษาญี่ปุ่นอ่ะไปใช้ในอนาคตได้ด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยสามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพเลย เป็นครูก็ได้ เป็นไกด์ก็ได้ เป็นล่ามก็ได้ หรือจะเป็นทูตก็ได้นะ
การเรียนภาษาอะบางครั้งก็จะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนได้ด้วยนะ แล้วน้องๆล่ะคะสนใจมาเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยกันหรือเปล่า
สำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้เลือกแผนการเรียนนะคะ พี่ก็คิดว่าภาษาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะ
และสำหรับน้องๆคนไหนที่ชื่นชอบการเรียนภาษาอยู่แล้วนะคะ มาเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยกันสิคะ สายศิลป์ภาษาญี่ปุ่นของเรามีกิจกรรมสนุกๆรอทุกคนอยู่นะ
มานะมานะ
มาเร็ว
พี่ๆรอน้องๆอยู่นะ บ๊ายบา
ไปเจอกันนะ
ย อะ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 เรายังไม่จบกันเท่านี้นะ ต่อไปเราจะไปดูความสำเร็จของรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่จบจากแผนการเรียนภาษาญี่ปุ่นกัน ไปกันเลย ปิ้ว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 
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่เตยโตะโตะโตะเตยโตะนะคะ
ชื่อจริงเมธินีโสภพรรังสี
ศิษย์เก่าของโรงเรียนเบญจมะในรุ่น 104 แผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นค่ะ ก็คือเรียนไปเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วได้ที่อยู่มัธยมเนาะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่มหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 3 ที่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน เอกวิทยุโทรทัศน์ แล้วก็เป็นโทภาษาญี่ปุ่นค่ะ ตอนที่เราเรียนอยู่แผนการเรียนญี่ปุ่นที่เบญจมะนะคะ สิ่งที่ เราเรียนก็จะเรียนในตัวของหนังสืออากิโกโตโทโมดาจิเล่ม1ถึงประมาณเล่ม6เนาะก็จะเรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมเรียนเกี่ยวกับภาษาตั้งแต่ฟังพูดอ่านเขียน
แถมยังได้เรียนกับเซนเซหรือว่าคุณครูญี่ปุ่นที่บินมาจากญี่ปุ่นเลย แล้วเซนเซเนี่ยก็น่ารักแล้วก็ใจดีมากๆ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ฝึกพูดฝึกฟังกับเซนเซที่เป็นคนญี่ปุ่น กิจกรรมภายในแผนการเรียนญี่ปุ่นเนี่ยก็มีเยอะแล้วก็สนุกมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นงานวันทนาบตะ โชว์รำวงโอโบริหรือว่าการแสดงเต้น เรียนรู้วิธีชงชาญี่ปุ่น เรียนรู้วิธีใส่กิโมโน
มัธยมก็คือไปเข้าประกวดมีประกวดอะไรเราก็ประกวดทั้งแบบการพูดเพื่ออาชีพ เล่นละครภาษาญี่ปุ่นเล่าเรื่องจากภาพ จากการที่เราได้ทำกิจกรรมแล้วก็ประกวดแข่งขันตอนมัธยมเนาะมันก็เลยทำให้เรามีผลงานตรงเนี้ยที่เอาไว้ใช้ในการสมัครเข้าร่วมกับโครงการของ Genesis 2017 ซึ่งเป็นการที่เราได้รับทุนไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นฟรีเนาะ ฟรีทั้งหมดเลยทั้งค่าเครื่องบินค่าใช้จ่ายค่าอาหารต่างๆ คือฟรีหมดเลย
คือฟรีหมดเลย
กิจกรรมที่เราได้ทำที่มัธยมอ่ะคือมันช่วยเราจริงๆ แล้วพอเราไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยอ่ะผลงานที่เราทำหรือว่ากิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียนเนาะมันก็เป็น portfolio ชั้นดีที่เราเอาไว้ใช้ยื่นมหาวิทยาลัยรวมถึงพวกใบสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นต่างๆ ด้วย เพราะว่ามันก็เป็น skill อย่างหนึ่งที่เราได้จากการที่เราเรียนแผนการเรียนภาษาญี่ปุ่น ก็คือสำหรับน้องๆ มัธยม3เนาะที่ กำลังลังเลอยู่หรือว่าอาจจะตัดสินใจได้แล้วหรือเปล่าก็บอกว่า แผนการเรียนภาษาญี่ปุ่นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่อาจจะรู้สึกว่าวิชาวิทย์คณิตเนี่ยไม่ใช่แนวของเราเลย แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นก็มีความแบบมีความน่ารักแล้วมันก็สามารถเอาไปต่อใช้งานได้เป็นทางอาชีพเนาะไม่ว่าจะใครที่แบบอยากเป็นไกด์อยากเป็นล่ามหรือว่าไม่ต้องทำงานแบบพวกเกี่ยวกับภาษาโดยตรงก็ได้หรือแบบเราเองที่เราเรียนวารสารศาสตร์เนาะที่เราตัดสินใจไม่เข้าเรียนต่อภาษาญี่ปุ่น เพราะว่ามันก็มีงานด้านสื่อสารมวลชนที่เราอยากทำแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เอาไปใช้เพิ่มโอกาสให้เรามากขึ้น เพราะมันเป็น skill ภาษาที่3ที่เราได้แล้วแบบคนส่วนใหญ่เขาก็มักจะเรียนแบบภาษาจีนกันหรือว่าภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาญี่ปุ่นก็เป็นอีก choice หนึ่ง สุดท้ายนี้ก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนว่า ให้พยายามกัมปะเตะมากๆเลยนะจ๊ะ เพราะว่าจะแบบโอเอ็นชิเตรุจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ พยายามเข้านะ หวังว่าภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งให้น้องๆเนี่ยลองเข้าไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับทั้งอาจารย์ไทยหรือว่าจะเป็นอาจารย์ญี่ปุ่นที่ส่งตรงมาสอนเราถึงที่โรงเรียนเบญจมะเลย พยายามเข้านะสู้ๆบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อณัฐาพรนะคะ พี่จบศิลป์ญี่ปุ่นบลรุ่น103ตอนนี้พี่กำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาญี่ปุ่นปี4ค่ะ ก็ศิลป์ญี่ปุ่นเรียนอะไรบ้างศิลป์ญี่ปุ่นก็จะเรียนเป็นภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานพวกโครงสร้างภาษาญี่ปุ่นการสร้างประโยคการพูดการอ่านการสนทนาภาษาญี่ปุ่นต่างๆนะคะ แล้วก็ตอนที่พี่เรียนอ่ะพี่ก็จะมีการที่เราแบบเอาสิ่งที่เราเรียนในห้องเนี่ยไปใช้อย่างเช่นการแข่งขันทักษะทางภาษาญี่ปุ่นต่างๆอย่างตอนพี่เรียนพี่ก็จะไปแข่งเป็นพวก การอ่านออกเสียงภาษาญี่ปุ่น นะคะประมาณนี้แล้วก็มันจะมีการแข่งขันหลายๆประเภทเป็นการเล่าเรื่องจากภาพภาษาญี่ปุ่นการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเป็นภาษาญี่ปุ่นน้องๆก็สามารถที่จะเลือกลงแข่งได้นะคะ แล้วก็การเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมีการสอบ JLPT JLPT ก็คือการวัดทักษะทางภาษาญี่ปุ่นซึ่งในระดับมัธยมเนี่ย สิ่งที่เราเรียนมันก็จะประมาณระดับ N5 ถึง N4 นะคะซึ่ง JLPT มันสามารถเอาไปยื่นเข้ามหาลัยหรือนำคะแนนไปใช้เรียนต่อต่างประเทศหรือนำไปใช้เข้าทำงานก็ได้ค่ะอย่างพวกคะแนนอ่ะยิ่งเราสอบได้ N สูงๆใช่ไหมคะอย่าง N1 N2 อะไรแบบเนี้ยมันก็จะช่วยเพิ่มฐานเงินเดือนให้เราได้ด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่จบศิลป์ญี่ปุ่นแล้วอยากจะเรียนญี่ปุ่นต่อในระดับมหาวิทยาลัยเราก็สามารถเลือกเรียนได้ เอกญี่ปุ่นได้ในมหาวิทยาลัยต่างๆอย่างเช่นคณะศิลปศาสตร์อักษรศาสตร์มนุษยศาสตร์อะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็ในแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็จะมี ทุนการศึกษาให้เราสามารถเลือกสอบชิงทุนไปแลกเปลี่ยนได้ด้วย อย่างของพี่ตอนปี2พี่ก็ลงสมัครชิงทุนไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่น1ปี พี่ก็ไปแลกเปลี่ยนที่มอยามากุจิมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ พี่เพิ่งกลับมาเมื่อตอนต้นเดือนมกราที่ผ่านมา ค่ะ ก็อยากฝากน้องๆว่าสำหรับใครที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นนะหรืออยากเรียนศิลป์ญี่ปุ่นก็อยากให้น้องๆตัดสินใจดูว่าน้องๆชอบภาษาญี่ปุ่นไหมถ้าชอบก็เรียนเลยค่ะ นะคะพี่มองว่าการเรียนภาษาญี่ปุ่นอะนะมันก็เป็นภาษาที่3เนาะช่วยเป็นใบเบิกทางให้น้องไม่ต้องกลัวว่าเรียนไปแล้วจะไม่มีงานทำเพราะว่าอาชีพสมัยเนี้ยมันก็จะมีอาชีพคือแต่ละบริษัทอะเขาก็จะมีหน่วยงานที่เขาต้องการคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้นะหรือว่าทำงานเอกสารภาษาญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็พวกไกด์ล่าม ครู หรือพวกนักแปลนักอ่านนักเขียนอะไรเงี้ยเขาก็มันก็ทำได้หมดอ่ะ ใช่ นะคะ ก็พี่ก็ฝากไว้เนาะใครอยากเรียนก็เรียนเลยค่ะการเรียนในสิ่งที่ชอบมันจะช่วยผลักดันให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เรียนด้วยนะคะสู้ๆค่ะบ๊ายบาย